สวัสดีครับพบกันที่เถียงนานะครับวันนี้ ออกมานาตั้งแต่ 6:30 นนะครับ ปลูก ต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็ต้นไม้ในสวนก็ โดนฝนไป4วันก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นนะครับ ต้นมะม่วงก็เริ่มแตกนะครับนี่ อันนี้วัวกินนะครับเพิ่งแตกนี่ ทอดยอดออกมาแล้วนะครับ ซื้อต้นไม้ มาเพิ่มเติมนะครับ กล้วย ส้มโอนะครับน้อยนา อันนี้ต้นละ20นะครับตลาดนัดอุทุมพรพิสัย นี่ก็ต้นส้มโอต้นละ180นะครับ ซื้อมาลงไว้ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับต้อง บำรุงดีบำรุงดินให้ดีนะครับ ก็ลองปลูกวันนี้เราได้ บ้านผมเรียกมันอีกิงนะครับมาปลูกไว้ยายมอนให้มาปลูกนี่ครับ มันอีกิง ปลูกไว้หลายต้นเลยขอเพื่อนบ้านมานะครับนี่ฝรั่งก็เริ่ม แตกยอดนะครับนี่ เช้าวันนี้นะครับ มีทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ ไม้ประดับนะครับกำลังจะลงไม้ประดับด้วยนะครับนี่มัน5 นาที มันโบราณ ปลูกไว้เผากินนะครับ นี่ครับต้นมันอีกิ่ง ปลูกวันนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแคเป็น มะม่วงนะครับกล้วยนะครับ บ้านสวนนี่เถียงนา นี่ชมพู่นะครับ ชมพู่ต้นเท่าไหร่นะ80อ๋อต้นชูต้นละ60นะครับจำไม่ได้นะครับ ผมจำไม่ได้ นี่ฝรั่งก็ กิมจูนะครับนี่ผักปัง ลงมาเยอะนะครับ มะม่วงดอกแล้ว โซนนี้ก็เป็นโซนไม้ประดับนะครับ ดาวกระจายสีเหลือง สวยเลยครับ ก็ ทางนู้นก็ต้นลำดวนนะครับ ลีลาวดีนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นไผ่ผมเริ่มลงไผ่แล้วนะครับไผ่ทางนู้นปลูกใหม่ อากาศดีครับฟ้าเพิ่งเปิดนะครับวันนี้4วัน ก็ ในโซนนี้ก็จะเป็น ผมจะปลูกแฟงนะครับ กำลังวางระบบไว้ตรงนี้ นี่ ทำให้มันเป็นบ้าน ขุดเองแล้วก็ ให้ไอ้ตรงนี้มันแคบผมก็เลยจะ ฝังเสาไว้ให้รู้ระดับเวลาเดิน หน้าน้ำนะครับแล้วก็กันเซฟด้วยนะครับแล้วก็ จะปลูกแฟงปลูกฟักนะครับไว้ก็พวก ที่มันเลื้อยครับไม้เลื้อยตรงนี้ ทำเป็นยาวๆเลยนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ครับมาขุดอยู่ตอนเช้านะครับนี่ กล้วยกำลังสวยนะครับ กะเพรานี่ที่ปลูกวันก่อนนะครับวันที่ฝนตกพอดีเลย มันก็ติดเลยนะครับ ก็ลงปุ๋ยคอก นะครับ นี่ลำดวนผมก็ซื้อต้นคูณมาครับต้นคูณต้นละ30นะครับตลาดนัดอุทุมพรนี่ต้นลำดวนต้นละ100 บาทนะครับขนาดนี้ นี่ลิ้นมังกรนะครับ เวลามานั่งพักผ่อนในเถียงนาจะได้ฟอกอากาศนะครับนี่ ช่วยฟอกอากาศ ปลูกไว้เป็นแนวรั้วแบบนี้นะครับ ข้างบนคิดว่าจะเอาไม้เลื้อยมาแขวนนะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่คิดไว้ก่อนนะครับสำหรับเช้าวันนี้ เราเรียบร้อยนะครับน้ำฝนตกปริมาณฝนตก4 วันก็ยังไม่มีน้ำนะครับ น้ำมันไม่ออกจากใต้ดินนะครับตรงนี้ เป็นบรรยากาศ8 โมงแล้วนะครับแดดจ้าแล้ววันนี้อุณหภูมิน่าจะสูงขึ้นเยอะนะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่า มันยังเป็นฤดูร้อนอยู่นะครับ ดูต้นไม้ดูบรรยากาศ สวนเล็กๆนะครับ พื้นที่ประมาณ2 งานกว่าๆนะครับ ทำกันแบบ ครอบครัวเรียกว่าเป็นสวนมินิก็ได้ครับ อยากกินอะไรก็ปลูกลงไปนะครับสำหรับวันนี้ อัปเดตให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยว เนี่ยคูณ ต้นละ30เอาไว้หน้าเถียงนานี่แหละครับ เผื่อเป็นดอกมันจะเป็นไม้ประดับสวยๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อน เดี๋ยว พาไปดูริมรั้วตรงนู้นนะครับ ต้นขนุน โดนฝนนะครับเนี่ยลงแคคงจะได้กินเลยนะครับปีเดียว แคปลูกใหม่ พวกน้ำเต้านี่ครับ แตง มะม่วงแตกเลยนะครับนี่ แค มะม่วงก็แตกยอดละ อันนี้ลีลาวดี ปลูกแล้วก็เป็นเลยนะครับนี่ แค่ ตัดกิ่งมาเสียบก็เป็นเลยนะครับ นี่ต้นมะม่วงซื้อมาใหม่ ต้นละ180นะครับ เขียวเสวย ต้นคูณ อันนี้ต้นละ70นะครับมะม่วงหลายไซส์ ต้นละ70เขียวเสวยเหมือนกันนะครับ แต่ต้นเล็ก อันนี้มะขามเทศต้นละ100 บาทนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เอาละครับ ถือว่า พามาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับพ่อใหญ่ดมก็ไถนาแล้วนะครับวันนี้ ไถนาแล้ว เก็บหญ้าเตรียมหว่านข้าวนะครับ สำหรับ พื้นที่ของการเกษตรปีนี้นะครับ แต่ก็มีสวนขึ้นมาเพิ่มสำหรับ ครอบครัวของผมนะครับก็จะได้ ทำนาควบคู่กับการทำสวนนะครับ
ฮะ
ออกมาดิ ไปครับกลับบ้านกันวันนี้ก็พามาชมสวนนะครับดู รั้วแบบภูมิปัญญานะครับนี่ภูมิปัญญาเหมือนกับคอกควายเก่าคอกวัวเก่า ก็ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะตัดไม้มาทำเป็น ช่องที่สอดนะครับเนี่ย แต่มันก็เสียเวลาเปิดนะครับเนี่ย ผู้หญิงเอวบางร่างน้อยอาจจะเปิดได้นะครับแต่ว่าผม ผู้ชาย <laughs> ก็เปิดได้กันวัวนี่สมัยก่อนรั้วโบราณ ล้อมรั้วโบราณสมัยก่อนเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ ก็ เวลาปิดหน้าบ้านอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญานะครับสำหรับการล้อมรั้วนะครับ แต่ว่าผมอยากทำให้มันเปิดปิดได้เพราะมันจะสะดวกเวลารถมาถึงมันจะไม่ได้กินน้ำมัน เวลาเราสตาร์ทรอแล้วจะเข้าสวนอย่างเงี้ยมันใช้เวลา พอประมาณอยู่นะครับ แต่ก็อยากใช้แบบนี้อยู่มันดูคลาสสิกดีแต่ว่า มันมีพลังงานเข้ามาแล้วก็ต้องทำให้มันประหยัดเวลาขึ้นนะครับในการล้อมรั้ว เนี่ยครับจะไม่แต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยองศาของมุม <laughs> รั้วโบราณ <laughs> ครับวันนี้ก็พามาชม สวนมินินะครับของครอบครัวผมนะครับก็เรียกว่าปีแรกนะครับก็ บางต้นก็แต่ส่วนมากตอนนี้มันเป็นอยู่ต้นไม้มันโตขึ้น แต่ว่าระยะยาวๆก็ต้องคอยดูกันไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ ในสวนตรงนี้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ